ในส่วนของวุฒิสภาก็ได้จัดโครงการวุฒิสภาเพื่อประชาชนสู้ภัยโควิด สิบเก้า ก็มีบรรยากาศของรองประธานวุฒิสภาคนที่สอง คุณสุภชัยสมเจริญและคณะสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ลงพื้นที่ไปอย่างน้อย สอง เขตในกรุงเทพมหานคร ก็คือเขตบางซื่อและเขตจตุจักรไปมอบความช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ คุณสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่สอง พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภาไม่ว่าจะเป็นพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชคุณจิรชัยมุนทองโร่ย คุณชวีรัตน์เกษตรสุนทร คุณสุวรรณีสิริเวชพันธ์ และคุณจเด็ดอิงสว่างนะครับ ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้กับประชาชน โดยออกเดินทางจากรัฐสภาไปยังสองชุมชนในสองเขต ได้แก่เขตบางซื่อนะครับคุณผู้ชม ชุมชนสหกรณ์เคหะบ้านมั่นคงกัลยาณมิตร ได้มีการแจกถุงยังชีพกับประชาชน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ครัวเรือน และได้ไปพบกับผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการจำนวน สิบหก คนนะครับโดยมีการพูดกับตัวแทนของชุมชน คือคุณสุเทพโตเจริญ ประธานสหกรณ์เคหะบ้านมั่นคงกัลยาณมิตรนะครับ เป็นผู้รับมอบถุงยังชีพ พร้อมกันนี้ได้มีการกล่าวขอบคุณสมาชิกวุฒิสภาสำหรับการลงพื้นที่ในการแจกถุงยังชีพให้กับประชาชนในครั้งนี้ ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งอยากจะขอบคุณไปยังโครงการสวเพื่อประชาชนสู้ภัยโควิด สิบเก้า เป็นอย่างสูงแล้วครับ จากนั้นคุณสุภชัยสมเจริญและคณะสวนะครับได้ลงพื้นที่ไปยังชุมชนหลังโรงเจเขตจตุจักร เพื่อมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครัวเรือน และได้ไปพบกับผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายด้วยนะครับ โดยบรรยากาศการลงพื้นที่ดังกล่าว คุณสุภชัยบอกแบบนี้ บอกว่าการมอบถุงยังชีพในครั้งนี้เนี่ยวุฒิสภานะครับเห็นความเดือดร้อนของประชาชนกับสถานการณ์วิกฤตในขณะนี้ รวมไปถึงมีการรับบริจาคเงินของสมาชิกสวในการจัดตั้งออกมาเป็นกองทุนช่วยเหลือประชาชนโดยที่ผ่านมาจัดทำถุงยังชีพ ประกอบไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค ซึ่งเป็นสิ่งของพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตนะครับ ให้ประชาชนสามารถไปใช้และบรรเทาความเดือดร้อนในครั้งนี้ได้ สำหรับในช่วงเวลาต่อไปนะครับ ในส่วนของสวจะมีการมอบถุงยังชีพครั้งต่อไปในวันพฤหัสบดีที่ สิบ มิถุนายนนี้ที่ชุมชนแยกทศกัณฐ์เขตบางแค และจากนั้นจะไปที่ชุมชนบางเชือกหนัง สิบสาม เขตตลิ่งชันนะครับสำหรับชุมชนอื่นๆ ก็มีการกำหนดแผนคร่าวๆไว้แล้วล่ะ แล้วก็จะมีการลงพื้นที่มอบความช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ